นะครับสวัสดีมื้อนี้ก็บ่าวต๊ะคำตากล้าคือเก่าครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ ยิ่งใหม่ยิ่งแอม ทั้งทาง นี่ครับ พากันใส่กันยากคักได้เอากันเบิดมือมื้อนี้โอ้ บ่าวต๊ะเสื่อมครับเจ็บตา ตอนแรกโมโหว่าจะนอนได้ปะ ลืมใส่แว่นตาครับมื้อเช้าเลยเป็นตาแดงๆแน่หน่อยใครยังว่าติดโควิดอยู่ เอา นี่ครับ พากัน ยิงไม้ไล่งามมากเลย
เพราะเราดีอย่างนี้เลยก็สวย
ละ เขาเรียกไม้อะไร
ไม้ฉลุระเบียง
ไม้ฉลู
ฉลุ ฉลุระเบียง
ไม้ฉลุย ไม้ฉลุ ช่างต้นในตำนาน
ไฟปกติถ้าตัดไฟนะ
ฮะ
ปกติผมตัดไฟว่าว่า
ใช่เหรอ เป็นยังครับ ฮะ เฮ้ยต้องการตัวตัวซอยน้ำบ่ เอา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 
เพราะมันบ่ดี
ก็จะกระจะเตรียมให้สัน
เป็นคนสุดท้าย ยังเดียว
เอา มาแล้วครับนี่ แต้มให้ครับแต้มให้ สร้างดำนี่ บ่มีความสามารถจับพร้อม บ่มีมือ บ่เอามือที่สามมาเนี่ย
เดี๋ยว
อะไรวะ ฮะ อ้าว
ฮอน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 
เอ้า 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 นี่ครับผม เป็นไง บ้านใกล้จะเสร็จแล้ว
ไปอยู่แล้วอัปเดตนะอัปเดตใช่ไหมอัปเดตนะ
ใช่ใช่
ลองลอง
มีช่องด้วยมีช่องด้วยช่องอะไรนะ
แต่ ไม่บอกไม่บอก
ช่องอะไร
เดี๋ยวบอกไม่บอกเดี๋ยวไม่บอก
ไม่บอกอ่ะ
ไม่บอก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอก
อ๋อเดี๋ยวมีสะพายช่องน้ำหลัง เออ
ยังยังยัง รอรอรอ
ปิด
ฝากรอติดตามนะครับผม
ยังยังยังบ่เผยแพร่ ช่องนี้เป็นช่องลึกลับ ต้องเก็บไว้เป็นความลับว่าซั่น <laughs> นี่ครับเป็นไงครับไล่ใหม่ของเฮาไก่เอ็ดแล้วๆกะ มาเมืองมาแง่งกัน
นะทาสีออกแบบแลกเกอร์เงาๆจะสวยอีกแบบ
งาม ทาแลกเกอร์ด้วยเหรอ
ทาทา ทาพื้นทาทุกอย่างเลยจะพอ บ้านก็สีขาวเคลือบเงา
อ่า
พ่อตาย
นะครับพี่น้อง โอ้ผมมอง ด้านนอกก็จะเป็น ลักษณะอะไรก็ประมาณนี้ครับลักษณะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ มองเข้าไป งาม ดูอลังการนี่แหละ คือเหล็กนี่ เหล็กนี่เพิ่นว่าเพิ่นจะโซ่ครับเพิ่นจะโซ่ บ่ฮู้ว่าจะโซ่บ่หรือจังใดครับแต่แรกว่าป้าเพิ่นว่าเพิ่นจะโซ่ไว้ นี่เนาะ ก็งามขึ้นมาเนี่ยครับเพราะว่าใกล้เสร็จสิ้นแล้วเหลือแต่ทางใต้ครับนี่ บ่าวต๊ะได้เชื่อมเหล็ก หมู่บ้านนี่ครับ เชื่อมเหล็กเสริมเสริมเหล็กด้านล่างครับเพราะว่ามันมันมันชุดลง มันสุดลง มันแอนลงหลายเลยครับก็เลย มาเสื่อมเหล็กเสริมกันอีก ให้มันแน่นกว่าเก่า นี่เนาะ ใส่เสาพร้อม ใส่เสาใส่เสาเสริมคานเสริมอันนี้เข้าไป ทีแรกบอกช่างว่าช่างเพิ่นจะ เทคานให้เพิ่นบ่เท ก็เลยได้มามุดเอง มามุดเฮ็ดเองมันก็จะเฮ็ดยากแน่ครับเพราะว่ามันก็เป็นที่ต่ำพร้อม เจ็บหลังปวดแอวเบิด พี่น้องเลย นี่ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเฮาบ่เสริมก็บ่ได้ครับเพราะว่าจะได้เทปูน จะได้เทปูนแล้วก็จะได้ปูกระเบื้องอีกเนาะ นี่ครับ มื้อนี้ ช่างทุกคนก็บ่ค่อยมีกระจิตกระใจทำงานนะมื้อนี้ ใช่ไหม
เป็นยังล่ะมันเป็นยังคือมันมีกระจิตกระใจ
ช่างมื้อนี้มีกระจิตกระใจบ่มื้อนี้
มีครับมีมี
มีมีโอ้ช่างเด้อสั่น
โอ้ยมีเลยล่ะเยอะเลย
มีเหรอ ช่างงั้นน่ะเป็นไง มีกระจิตกระใจทำงานไหม <laughs> ไม่พูดไม่พูด <laughs>
ได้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 
เอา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 เฮ็ดกันไป เป็นได้พี่น้องได้เมือง ได้เมืองบรรยากาศแล้ว บรรยากาศ นี่คือช่วงประมาณ สี่โมงครับประมาณสี่โมงแลง หลังจากที่เชื่อมเหล็กเสริมด้านใต้แล้ว เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะพาขึ้นไปเมืองด้านเทิงครับ ที่ว่าเฮาจะปูกระเบื้อง กระเบื้องไล่ใดเดี๋ยวจะพาไปเมืองครับผมไปกันเลยครับผมเดี๋ยวครับผม ได้เข้ามาด้านในแล้วก็อยากเสียงดังแน่หน่อยครับเพราะว่ามันมีเครื่องครับนี่ก็คือ มองที่ว่าจะปูกระเบื้องครับมองนี้จะเป็นห้องนอน เห็นเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับนี่เป็นห้องน้ำ นี่คือจะ ฝาทั้งข้างนี่ก็จะแอม แอมไอเอาปูกระเบื้องขึ้นมาพร้อมครับจะปูกระเบื้องขึ้นมาพร้อม นี่เนาะครับเนาะก็จะประมาณนี้ครับ ช่วงนี้พากัน บ่าวต๊ะพามามึงแบบคร่าวๆซะก่อนอีกจักหน่อยจังเสร็จสิ้นนี่ก็คือต่อแป๊บขึ้นมาไว้ครับต่อขึ้นมาไว้เอ็ดแบบ เอ็ดเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว อีกสามสี่มื้อ สามสี่มื้อก็จะ ใส่ฝ้าครับนี่ ใส่ฝ้าแล้วก็ เหลือที่ขั้นที่ขั้นแล้วก็ปูกระเบื้องก็คือแล้วครับเพื่อนหลังนี้เหลืออยู่สามอย่างสี่อย่างก็แล้วครับ นะครับเนาะ กับทาสีพร้อม นะ ตามพี่น้องยางมึงคร่าวๆไปสกอนครับผม นี่ครับออกมาด้านนอกจะประมาณนี้ครับ สวยงามครับออกมาด้านนอก เนาะ สร้างมันก็เอ็ดอยู่หันละ
เพื่อนบอกพี่ว่าอะไรยี่สิบบาท
อะไรยี่สิบบาท
เนี่ย
ไม่ใช่
กี่บาทเหรอ
อะไรร้อย นี่ครับ เนื้อทงยุทธากะ บ่มีไฟฟ้าคืออยู่ในบ้านครับ เขาก็ใส่เครื่องปั้นเอา นะครับ ถ้ากันใส่สองเครื่อง เครื่องรถไถกับ รถไถก็ใส่โซล่าครับตัวนั้นเป็นเครื่องเบนซิน นะครับผม อ่ะ นี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าขออนุญาตตั้งกล้องไว้บ้านนี้จะไปหาเอ็ดเบียกเอ็ดงานแล้วครับ นี่ครับจะไปหาเอ็ดงานแล้วเพราะว่า บ่าวต๊ะจะพยายามมอบหมายให้ ได้เชื่อมได้เชื่อมเหล็กอย่างเดียว เพราะเขาเจ้าสามคนเขาก็จะ พากันใส่ไม้สลูไปนี่ครับใส่ไม้สลูตุ้ม แถวนี้เลย บ่าวต๊ะก็จะ เชื่อม เชื่อมพร้อม นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนงานกันครับผม
ตอนเอาขึ้นอีกนิดนึง ผู้ใดมาติดเครื่องอันนี้ไว้ ทำเครื่องรถไถไว้กัน รถตามเครื่อง
รับรับ
ตัวมันห่าง ตามได้ต้น ตัวมันห่างว่ะ
น้ำมันหมดเหรอ
เพราะว่าเครื่องตาย ปั๊บถึงเรามาใส่ จำมาใส่
เราเสียบไฟกับเขาอยู่ อันเนี้ยเสียบไฟเครื่องปั่นไฟ อันเนี้ยเสียบไฟกับเขา ปลั๊กดำอ่ะ ย้ายปลั๊กดำอ่ะ เสียบไฟไอ้ดำ แล้วมึงตัดตัดไปไหน เปลี่ยนปลั๊กเลย เอ๊ะเมื่อกี้ใครใช้ถุงไปอยู่อ่ะ ศิลเป้ไหนก็ของนึงอ่ะของที่ใส่แล้ว
โอ้ยตายทั้งหมด
ใจร้อนมากเลยนะ ผู้ใดเขียนว่าเขียนประตวงวะ
เส้นไว้ได้เส้นไว้
ข้างล่างแล้วเราบอก
ลองแรงไทยเด้อ
ลองสะบัด พี่อ้ำข้างล่างเสร็จแล้วอ่ะ เขาถึงเลยนะ ไปครับ เห็นแล้วมันแบบ พาลูกปลามากๆรอยเสื้อมัน
อะไร
เขาจะใส่ไอ้ฟอนนะ เครื่องฟอน
ใจจำกันเลยแรงจำกันเลย
มันมาทำในแต่ละช่อง
บ่จำบ่จำก็เอาตัวข้างพ่อกันเลยตัวใหญ่มากเลย เออ แต่มันใจหัวไทยคน ไอ้เย็นยิ่งติดมาเลยแล้วก็ยิ่งหัวตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวเขามาให้ได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็ใส่เจ็ดเส้นกับเจ็ดเส้นมาเพิ่มขึ้นหลังก็มันนะ
เจ็ดเอียงเป็นเจ็ด
ก็แล้วแต่
ฮะ เจ็ดเอียงเป็นเจ็ด
ตายก็ไม่ได้กลัวเขานะ ถ้าเปลี่ยนอะเครื่องนั่นเครื่องนี้ ที่จักว่ามันหลับมันเลย
เริ่มแล้วครับ เริ่ม วัดผิดวัดถูกแล้วบาดนี้ วัดไม่สรุปกับวัดบ่ถูกแล้วคำมาแรงมากก็อยากแล้วนะบาดนี้
แล้วตัวดีกันยังวัดเลย
แม่นบ่ นี่ครับผม สร้าง บ่าวตุ้ยเพิ่นก็ ยิงอย่างเดียว
บอกดูกันวัดไปเด็กเขาไป
พากันเฮ็ดเวียก
อย่างนี้
ให้มันแล้วครับ
ว่าเขาเป็นไร
ใกล้จะแล้วแล้วก็เฮาก็ต้องเฝ้าดันเฝ้าเอ็ดเฝ้าแล้ว
ยิ่งตัวแรก
จะได้เอาเครื่องปั่นไฟไปคืนเพิ่นครับ เครื่องปั่นไฟไปคืน
ผมตัดให้
สวรรค์ก็อยากตายแน่บ่อยากตายแน่เครื่องก็อยากตายแน่บ่อยากตายแน่จักอีหยังก็ อีหยังก็จะพังเบิดแล้ว
ไม่สั่งก็ไม่ได้แจกเขาให้มันหรอก
เขาไม่ได้สั่งก็ไปสั่ง
ไหนล่ะ
<laughs>
ไอ้จน มึงลามถึงกูเลยเหรอมึงมาเลย
ตรงนี้คือ บ่ได้เชื่อมติดกันเนาะพี่น้อง หม้องนี้คือบ่ได้เชื่อมติดกันครับ เพราะว่าจะได้เอ็ด ขั้วต่อออกไปด้านข้างอีก นี่เนาะ ที่เป็นขั้ว ต่อออกมาพี่ เห็นไหมนี่นะครับ นะครับต่อออกไปทางนี้ก็จะอีก เอ็ดขั้วอีก ประมาณ ซ้ำกันนี่นะครับ อ้าว
เมียเมีย
มือ มือลอยแขนลอยเบิดล่ะ
ใครเห็นเมียเสียตุ้ยสั่งกลับ <laughs> ใจหายหมดแล้ว เสียแปดสิบ นิ่งรถไปเอาเอาเอา เจ้าคนจ้าง จับเอ้ เอาหักไปตายไปแล้วสิ
เป็นไปเบิดละบาดนี้
เอา ร้อนเลยกู ใครออกทีพอ ใครเห็นเมียขี่รถฮอนด้าแจ๊สป้ายทะเบียนสีบอลทองเสียง แจ้งตำรวจไปหา
แจ้งว่าจับกู
ตากจับด่วน
แจ้งว่าจับกู
ครับผม พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวต๊ะคำตากล้าฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บ่าวต๊ะคำตากล้าแล้วก็บ่าวตุ้ยแล้วก็มีช่องของ ไอ้ลูกของคุณประพิษพร้อมนี่เจ้าของบ้าน เห็นอยู่ในช่องบ่าวต๊ะตลอดครับ เพิ่นเปิดช่องใหม่ครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ ไอ้ ทีมงานของบ่าวต๊ะ ให้ไอ้ติดตามกดติดตาม ครับผมสำหรับคลิปนี้กับบ่าวต๊ะคำตากล้าฝากไว้เพียงนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บ่าวต๊ะคำตากล้าแล้วก็กดติดตาม ไปเรื่อยๆครับเพื่อติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผม นะครับจะ พากันเฮ็ดงาน บ่ได้ออกไปไส จนโควิดจะเศร้า จนเศร้าพุ่นล่ะพี่น้องจังจะได้ไปถ่ายคลิป ทางอื่นทางไกลให้พี่น้องได้รับชม ช่วงนี้ก็ได้ได้ได้อยู่แต่ สวนมะขามครับได้เมือง อยู่นี่ล่ะ เมืองป่าเมืองไอ้สวนมะขามเมืองเขาเมืองน้ำอยู่นี่แหละครับบ่ได้ออกไปทางใด ครับ แล้วคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม